สวัสดีค่ะ ทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง Yanee UK ค่ะ วันนี้ยานีจะพาทุกคนมาเปิดกรุค่ะ แต่ว่าไม่ใช่กรุกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ เพราะว่ายานีไม่มีนะคะ <laughs> ยานีมีแต่ก็ไม่กี่ใบนะคะ ก็โอเค วันนี้ยานีจะมาเปิดกรุนี่เลยค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์ผักที่ยานีมีนะคะ ก็เป็นเพราะว่ายานีชอบปลูก ผักชอบทำสวนนะคะ ยานีก็จะมีพันธุ์ผักพันธุ์ผลไม้พันธุ์ดอกไม้ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ บางส่วนก็จะเป็น ที่ยานีเก็บเอาไว้เองนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่ซื้อมา แล้วก็มีส่วนที่ เพื่อนรุ่นพี่ส่งให้ยานีมาปลูกนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นของปีที่แล้วนะคะ ที่ยานีเก็บเอาไว้นะยานีก็จะเก็บใส่กระปุกเอาไว้บ้าง ใส่ถุงเอาไว้บ้างนะคะ แล้วก็จะมี จำพวกที่ยานีได้เปิด แล้วก็ปลูกไปแล้ว แล้วก็ยังปลูกไม่หมดนะคะ แล้วก็ไอ้ที่ยังไม่ได้ปลูกก็มีนะคะ <laughs> เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่มีที่จะเก็บแล้วนะคะ อันนี้ก็มีค่ะ ในกระปุกนี้ก็จะเป็นไอ้ พัน แครอททั้งหมดเลยนะคะยานีแยกเอาไว้นะ ยังไม่ได้ปลูก แล้วก็ในกระปุกนี่ก็ยังมีนะคะ โห เยอะแยะมากเลยค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์เก่าจากปีที่แล้วนะคะ แต่ยานีคิดว่ามันก็ยังปลูกได้นะ ยังปลูกได้อยู่นะคะ อาจจะไม่งอกทุกเม็ดนะ แต่ว่า ยังปลูกได้ ก็นี่ค่ะ ดูค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ย มีกะเพรา มีคะน้าฮ่องกง มีผักชีฝรั่ง มีคะน้าหวาน ผักกาดนะคะ ผักกวางตุ้ง กะเพราแดง อันนี้มี โหระพา ผักโขมแดงก็มีนะคะ อู้มีแมงลัก มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มะเขือนะ คะน้ายอด กระเพรา อุ๊ย <laughs> หล่นแล้วนะคะ มีถั่วฝักยาวนะ มีผักโขม โอ้ เยอะแยะมากมายค่ะทุกคน นี่นะ ผักกาดขาว เยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ในกระปุกเนี่ย โอ๊ย ในกระปุกเนี่ยที่ยานีใช้แล้ว แต่ยังใช้ปลูกไม่หมดก็มีนะคะ ยานีก็เก็บไว้อย่างนี้นะ โอเค อันนี้ก็คือ เป็นเมล็ดเก่านะคะ ยานีจะแยกใส่กระปุกนี้เอาไว้นะ นี่ค่ะ อันนี้ในขวดนี่ก็จะมีเมล็ดดาวเรืองก็มีนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดทานตะวันนะที่ยานีเก็บเอาไว้ แล้วก็เป็นเมล็ดโอ้ต่างๆนานา แล้วก็อันนี้ยานีจะให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าปีนี้ยานีได้ สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรมาบ้างนะคะ ว่า ยานีจะ อยากจะปลูกอะไรบ้างปีนี้เป็นพิเศษนะคะ หรือว่า สิ่งที่ยานียังไม่เคยปลูกนะคะ ก็ยานีนี่ค่ะยานีได้ มะระนะคะ เป็นมะระจีนนะ ทั้งหมดรู้สึกว่า สามนะ สามซองนะใช่ไหม อันนี้ค่ะ ที่ยานีได้มาปีนี้ก็มีมะระจีนนะคะ ที่ยานีอยากจะปลูกนะยานียังไม่เคยปลูกนะคะยานีเคยปลูกมะระขี้นกนะคะยานีได้กินทั้งยอดทั้งลูกนะ แต่ว่า ยานีคิดว่ามะระจีนมันน่าจะปลูกง่ายกว่านะยานีคิดว่าน่าจะได้กินอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ยานีอยากจะทดลองปลูกดูนะคะ ทุกคนก็คือใบโบวบกค่ะยานีจะลองเอามาปลูกดูนะว่า <laughs> มันจะได้ ให้ยานีได้กินใบไหมนะ เพราะว่ายานีเห็นเพื่อนๆหลายคนที่อยู่ที่อังกฤษปลูกใบโบวบกกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ยานีอยากจะปลูกก็คือฟักทองไทยข้าวตอกนะคะยานีจะลองปลูกดูค่ะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนปลูกได้กินนะคะ ที่อังกฤษนะยานีจะลองปลูกดู แล้วก็อันนี้จะเป็นฟักทองของที่นี่นะคะ อันนี้เป็นฟักทองพันธุ์ที่ทนหนาวนะยานีก็จะลองปลูกดูด้วยเหมือนกันค่ะ เผื่อว่าไม่ได้กินฟักทองไทย แล้วเผื่อว่าจะได้กินฟักทองฝรั่งเนาะ <laughs> อันนี้เป็น ถั่วฝักยาวของที่นี่นะคะ มันจะเป็นพันธุ์ที่ทนหนาวนะ มีเพื่อนๆพี่ๆคนที่ ยานีสั่งซื้อเมล็ดมาลองปลูกแล้วนะคะ แกบอกว่าได้ผลดีออกฝักดกนะคะ ก็ยานีจะลองปลูกดูค่ะ เพราะว่ายานีชอบกินถั่วฝักยาวมากค่ะทุกคนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ยานีได้มาก็คือเป็น พริกนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นพริกขี้หนูนะ มีสองสายพันธุ์ค่ะ มีพันธุ์ พัฒนฉัน ถูกไหมคะ <laughs> อาจจะเรียกผิดนะพัฒนฉัน หรือว่า พัฒนะฉันนะแล้วก็มีพันธุ์ปู่เมฆค่ะนี่ค่ะสองสายพันธุ์นะยานีจะลองเพาะปลูกดูค่ะทุกคนนะแล้วก็ ยานีได้อันนี้มาด้วยค่ะคะน้าใบเห็ดหอมนะคะต้นมันจะอวบๆนะยานียังไม่เคยปลูกพันธุ์นี้นะคะปกติยานีจะปลูกแค่คะน้ายอดคะน้าหวานคะน้าฮ่องกงนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเมล็ดพริกที่ พี่เขา แถมมาให้ค่ะเป็นเมล็ดพริกที่ พี่เขา ลองไม่ลองอะค่ะที่พี่เขาปลูกทุกปีนะเพราะว่าพี่เขาปลูกพริกขายด้วยนะคะ แม่ค้าคนที่ขายเมล็ดผักเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมด10ซองนะคะยานีซื้อมาเยอะเพราะว่ายานีจะปลูกผักบุ้งเยอะมากนะคะแต่ละปียานีก็คิดว่าปีนี้จะปลูกให้เยอะขึ้นนะคะแต่ว่า จะรอดูก่อนค่ะว่าจะมีพื้นที่แล้วก็เวลาให้ยานีได้ปลูกไหมนะ <laughs> โอเคค่ะก็วันนี้ยานีมาเปิดกลุ่ม เมล็ดพืชผักผลไม้ให้ทุกคนได้ดูนะคะเผื่อว่าเป็นแนวทางเผื่อที่ใครที่อยู่ที่อังกฤษสนใจนะคะหรือว่าใครที่อยู่เมืองนอกก็จะได้ รู้ว่า เนี่ยคุณสามารถหาซื้อพันธุ์ผักได้นะคะ ทางแม่ค้าออนไลน์นะแล้วก็ราคามันจะประมาณไหนอะไรยังไงเนาะก็ยานีอยากจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะก็โอเคค่ะวันนี้ยานีขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมก็เดี๋ยวยานีจะลงมือเพาะปลูกผักเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ หลายๆคนเริ่มเพาะปลูกกันแล้วนะคะเพราะว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยเราต้องเริ่มเพาะปลูกเอาไว้ในบ้านตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ยอากาศจะ ร้อน สั้นมากนะคะระยะเวลาซัมเมอร์เนี่ย เราก็ต้องเตรียมต้นกล้าเราให้พร้อมเพื่อที่จะเอาออกไปปลูกด้านนอกหรือว่าปลูกในโรงปลูกในช่วงหน้าร้อนนะคะเราจะได้กินผักผลไม้กันทันนะคะก็โอเคค่ะวันนี้ยานีลาไปก่อนค่ะ